สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้มาทำสวนกันค่ำๆ <laughs> ธุระเยอะ <laughs> วิ่งไปวิ่งมาค่ะ ดูรายการสินค้าก่อนนะคะ แคปหน้าจอไว้นะ จากข้างบนลงล่าง แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ป้ากิ๊ก ชื่อป้ากิ๊ก อันนี้ไลน์นะคะ พิมพ์จากตรงนี้ถึงตรงนี้คนเข้ามาใหม่เนาะ ถ้าคนเก่าก็ ก็รู้กันอยู่แล้วเนาะ yupalai สองสี่เก้าเก้า แค่เนี้ย เข้าไลน์ป้ากิ๊กได้แล้วนะคะ สนใจสินค้าตัวไหนก็สั่งมาผักอินทรีย์ ทีนี้วันเนี้ย ที่จริงปลูกทุกวันทุกวัน นะปลูกจนไม่รู้จะเอาไปไว้ไหน จนไม่มีทางเดินแล้วค่ะ ก็จะพามาดูผักว่าการดูแลผักนะคะ ดูแลยังไง แล้วก็มาดูผักป้ากิ๊กว่าปลูกอะไรบ้าง มันก็มีสเปะสปะทุกอย่าง แต่ว่าพื้นที่เราน้อย เราก็ปลูกผักที่เราชอบกิน แต่ว่าอย่างละนิดอย่างละหน่อย แต่มีทุกอย่างนะคะ อ่าอย่างเช่นคะน้านี่ป้ากิ๊กตัดไปเยอะแล้วนะ ไม่มีที่จะตั้ง เนี่ยเริ่มจะโตละ เนี่ยป้ากิ๊กตัดเอาไปผัด แล้วก็ปลูกไว้เรื่อยค่ะ เพราะต้นกล้าอยู่เรื่อยเลย ตัดไปทีละเป็นกำเป็นกำตรงชั้นเอาไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็เพาะอย่างนี้ อันนี้เป็น ถั่วพู เดี๋ยวจะเอาไปตั้งรากยาวแล้วเนี่ยเห็นไหม ถั่วพูนี่ก็ ต้นเดียวนี่ก็ดกมากเลยนะ แต่ว่าเพาะเยอะเอาไปลงสวนที่โคกหนองนาไว้ห้าต้นละ นี่ก็มีอยู่หลายต้นนะคะ อันนี้คือถั่วพูเนาะ ถั่วพูธรรมดาสีเขียวค่ะอันเนี้ย ถั่วพูสีม่วง ถั่วพูยักษ์ป้ากิ๊กกำลังจะเพาะนะคะ เราค่อยมาดูกันทีหลัง อันนี้เป็น ผักปังนี่ก็เยอะ เยอะมากเลย เนี่ยผักที่เราชอบเห็นไหมคะ คะน้านี่ก็อยู่ทุกมุมเห็นไหม แทรกอยู่ตรงนั้นแทรกอยู่ตรงนี้ ผักสวนครัวไม่มีบริเวณ <laughs> คุณลุงชี้ เมื่อกี้ป้ากิ๊กหาขวดอันเนี้ยกระบอกพ่น <laughs> จะเอามาพ่นฮอร์โมนตอนเย็นๆนะคะ อันนี้ก็ใส่ไว้แล้วล่ะเนี่ยหาไม่เจอ วันนี้จะตัดละตัดให้หมดเลยกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ ถ้าเอาไว้ก็จะแก่ แล้วก็เพาะไปเรื่อย ต้นกล้าอยู่ด้านโน้น เดี๋ยวจะพาดูต้นกล้าที่ป้ากิ๊กเพาะไว้รอชุดนี้ พอตัดออกไปนะคะ อยู่ตรงชั้นก็หลายต้นค่ะ ตัดรวมๆเอาไปต้มจืดต้มจับฉ่าย กินเป็นผักสดนะคะ ปลูกไป คือถอนแล้วก็ต้องปลูกไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนกระหล่ำนะ ห่อแล้วค่ะ หัวนี้แน่นแล้วนะ แต่ยังไม่ใหญ่แข็งปังเลย ดูซิว่าจะใหญ่ขนาดไหน เพิ่งเอาฮิวมัสมาใส่นะคะ หยาบ เพราะว่าป้ากิ๊กร่อนเอาผงละเอียดไปให้ เอฟ ซี แล้วก็เอาส่วนหยาบๆมาโรยตามต้นไม้ของเรา ใบนี้หักแล้วเอาออกไปเลย เนี่ย ตอนเย็นๆนะคะ เราจะต้องเอาฮอร์โมนผสมน้ำส้มควันไม้ เอามาพ่นกันหนอนกันแมลงช่วงนี้แหละค่ะที่หมดแดดเนี่ย เราก็พ่นไปเลย ฮอร์โมนก็ไม่ได้หยิบให้ดู คือฮอร์โมนทางใบนี่แหละพ่นทางใบ ใครมีตัวอื่นก็ใช้ตัวอื่น แต่ป้ากิ๊กก็ใช้ตัวนี้ เอฟ ซี ก็ใช้เยอะนะคะ ผักใบแข็งแรงใบเขียว แล้วก็เอาน้ำส้มควันไม้ใส่ด้วย แล้วสารจับใบก็คือใส่ น้ำยาล้างจานไปสักสองสามหยดค่ะ ให้เขาเกาะนานๆเนาะ แล้วก็หนอนก็จะไม่มารบกวนนะคะ เพลี้ยเนี่ยข้างหลังเนี่ยเราว่างแล้วก็เปิดเปิดพ่นมั่ง ปากใบส่วนมากจะอยู่หลังใบค่ะ ถ้าแดดจัดปากใบจะปิด พอปากใบปิดเรามาพ่นก็ไม่มีประโยชน์นะคะ ผักก็ไม่ได้กิน เพราะว่าปากใบปิด ช่วงนี้ปากใบเปิดแล้ว ไม่มีแดดค่ะ เราก็มาพ่น ผักก็จะงามนะคะ ว่างๆก็มาไล่พ่น อันนี้ป้ากิ๊กมาดู ตายตายวันไหนก็วันนั้น เสาวรสไทยนงค่ะ แพงนะคะป้ากิ๊กซื้อต้นกล้ามา พอเขาเอาลงถุงต้นละห้าสิบบาท ซื้อมาสี่ต้น สองร้อยบาทค่าส่งอีกต่างหาก เนี่ยไทยนงทั้งนั้นเลยค่ะ วันไหนก็วันนั้นงานเยอะ สลัดก็โตแล้วดูสิ ไม่ได้แยก เนี่ยเพาะรวมกันไว้ไม่ได้เอาไปใส่ถาดหลุม แต่ก็แยกไปปลูกได้นะคะ โตละ พริกขี้หนู เห็นไหมคะ ยังไม่แดงเลย ดกเลยนะ เพียบเลย พริกขี้หนูอันนี้เผ็ดค่ะ เม็ดเล็กๆนี่เผ็ดมาก ปลูกไว้อย่างนั้นละกินไม่ไหวเผ็ด อ่า ทีนี้มาดู มาดูขึ้นช่าย ขึ้นช่ายป้ากิ๊ก โอ้โห กำลังงามเลย สงสัยชุดนี้จะไม่แยกละ จะถอนกินอย่างนี้ละ ไว้ให้โตอีกหน่อยก็ถอนกินไป ใส่ต้มจืด ใส่ยำ ใส่อะไรก็แล้วแต่เนาะ ผักชีลาวก็เหมือนกัน ปลูกกินเป็นต้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไม่ต้องไปขยันแยกก็ได้ ถ้าสมมุติว่ามีพื้นที่น้อย พื้นที่จำกัด อยู่ห้องพักอยู่คอนโด ก็เนี่ยตั้งไว้อย่างเงี้ย เอาเมล็ดขึ้นช่ายมาหว่าน พอเขางอกเลยเนาะ เราก็เลี้ยงไป พอโตอีกสักหน่อยอยากจะกินเมื่อไหร่ก็ถอนกินถอนกินถอนกินไปจนหมดนั่นแหละค่ะ แล้วก็หว่านใหม่ เนี่ยปลูกผักง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยาก ผักชีก็เหมือนกัน เดี๋ยวก็จะถอนกินได้แล้ว โอ้โห โตแล้วนะเนี่ย ยาวละ อันนี้ชีลาวค่ะ สวยมากเลย เดี๋ยวป้ากิ๊กก็ให้ฮอร์โมนเขาตลอดนะคะ สามวันครั้ง สามวันครั้ง อ่ะ ดูไป ดูดูผัก เคลเหมือนกันนะคะ หนอนเยอะ เพราะฉะนั้นต้องหมั่นดูแลนะ ถ้าหนอนลงแล้วก็ โอ้โห กินซะพรุนเลยล่ะค่ะ อันนี้ใบเหลืองละ เราจะต้องพ่นเป็นประจำ สามวันครั้ง เพราะว่าน้ำส้มควันไม้เนาะ เป็นสารธรรมชาติที่สกัดได้จากการเผาถ่าน ไม่ได้เป็นสารเคมี เพราะฉะนั้นเราจะต้องพ่นบ่อยๆ วันเว้นวันก็ได้ค่ะ แต่ต้องพ่นตอนที่ไม่มีแสงแดดใบจะได้ไม่ไหม้เกรียมเนาะ สวยมากเลย เคลอันนี้ใบหยิก หยิกจนย่นเลยเนาะ ดูสิเนี่ย สวยๆ อันนี้เคลใบยาว
ไดโนเคล
ใบเออไดโนเคลก็มันก็มีหลายสายพันธุ์นะดูซิต่างกันนะอันนี้ใบเรียบๆยาวๆเนาะแต่ก็เป็นมันเลย สวยค่ะสีบลอนด์เนี่ยอันนี้ก็เป็นหยิกๆแต่อันนี้เป็น เนี่ยดูซิเนี่ย
แหลมแหลม
เป็นหยิกเป็นคลื่นทั้งใบเลยแล้วก็ตรงกลางนี่เป็นเส้นสีชมพูปลายใบปลายใบจะแหลม อันนี้ป้ากิ๊กต้องดูแลตลอดนะคะไม่งั้นแล้วก็เพลี้ยลงหนอนลงเล่นงาน เราจะต้องหมั่นสามวันครั้งอย่าเกินนั้นค่ะ เขาก็จะไม่มารบกวน
อันนี้อันนี้มันหยิกคนละสายพันธุ์แล้วก่อนนะ
อ่าอันนี้มันมีหลายสายพันธุ์อันนี้ก็หยิกอีกพันธุ์หนึ่งแต่ถ้าโตแล้วก็จะหยิกอยู่แต่ว่าไม่ขนาดนี้อันนี้หยิกเยอะ
นี่อันนี้หยิกมาก
แต่ถ้าเราเลี้ยงดีๆก็กินได้หมดนั่นแหละถ้าเพราะเราเลี้ยงกินใบเนาะอันนี้ก็จะต้องเปลี่ยนกระถางให้เขา อยู่ทุกมุมยาวแล้ว เนี่ยเห็นไหมคะตัวบุ้งมาแล้วเนี่ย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 กลางคืนค่ำมาละ ค่ำมาละ เอาทิ้งไปเลย จัดการ กลางคืนนะคะถ้าเอาไฟฉายมาส่องหรือไม่เอามือถือเราเปิดไฟฉายเนาะก็ส่องส่อง ถ้าบ้านไหนมีหนอนเยอะอันนี้เป็นเป็นไดโนเคลเห็นไหมคะใบออกแล้วเนี่ยเห็นใบเล็กเขาไหม
ชี
ใบไดโนเคลออกแล้วป้ากิ๊กขี้เกียจย้ายลงถาดหลุมก็จะเลี้ยงไว้อย่างเงี้ยโตเมื่อไหร่ก็มาตักคุ้ยเอาไปใส่ถาดหลุม
ข้ามันต้องชีนะที่จะ
อ๋อผักชีนี่แก่จะแก่แล้วกินไม่หวัดไม่ไหวแล้วค่ะ
อันนี้ต้นสูง
อืมอันนั้นอันนั้นก็เป็นดอกละ แจกไปเยอะแล้วค่ะแจกไปเยอะแยะเลย
สลัด สลัด
ไหนสลัด <laughs> สลัดปลูกไว้ก็ไม่ได้กินจะโทรมแล้วนะกินได้ละ
ที่โซมแล้วต้องกินแล้ว
อืมต้องถอนไปกินได้ละ
นี่อะไร
เนี่ยอันนี้อันนี้ก็ไดโนเคลอยู่ข้างล่างเนี่ยเห็นไหมต้นเล็กนี่ก็กำลังสวยนะ อันนี้เป็นไทยนุงที่ป้ากิ๊กบอกว่าซื้อมาต้นเล็กๆต้นละห้าสิบบาทซื้อมาสี่ต้นสองร้อย ค่าส่งอีกต่างหากไม่เกี่ยวกันนะคะดูเป็นสาวแล้ว นี่ก็เตรียมจะเลื้อยขึ้นแล้วข้างใน ในสวนป้ากิ๊กคราวก่อนที่ว่าเสาวรสดกมันเป็นพันธุ์ที่เปรี้ยวค่ะเปรี้ยวมากเลยกินไม่ไหวเลยจะเก็บแจกเขาให้เอาไปทำน้ำ น้ำเสาวรสป้ากิ๊กไม่กินไม่ไหวจะเอาไทยนุงนี่ขึ้นค้างละจะเดี๋ยวพอเก็บลูกออกหมดก็จะตัด ตัดค้างในสวนออกแล้วเอานี่ไปตั้งแทนมีอยู่สี่ต้นค่ะ จะไปตั้งในสวนละ เนี่ยนี่อีกต้นหนึ่ง สองต้นเลยนะตรงเนี้ยสามต้นสี่ต้นเอาไปตั้งไว้ในสวนต้นหนึ่งละ
สี่มุม
อันนี้เป็น เป็นต้นหอมอะไรรู้ไหม <laughs> หัว
หอมบัวนะ
หอมบัวพันธุ์อะไรนะพ่อไอ้
พันดอกป่ะ
นึกไม่ออกแล้วเนี่ย
พันกินดอกป่ะ
ไม่ใช่ต้นหอม
มันมีหัว
อ่าดูสิเนี่ย หอมแขกเล็ก
อ๋อ
หอมแขกเล็กพันธุ์เล็กแต่เขาก็จะจะเป็นหัวนะเนี่ยต้นเดียวหัวเดียวเนี่ยออกอันนี้ออกมาสี่ต้น ถ้าเราอยากเลี้ยงเอาหัวเขาเราจะต้องเอาดินมาเพิ่มเติมปุ๋ยให้เขาอันนี้ก็เริ่มเป็นหัวแล้วนะเนี่ยหอมแขกต้นเดียวให้ดูก่อนนี่ค่ะเป็นหัวแล้วเห็นไหม สามหัวแล้วอันเนี้ย จากต้นเดียวนะอันนี้ป้ากิ๊กจะเลี้ยงเอาหัวมันให้ เอฟ ซี ดูว่า การปลูกหอมแขกสามารถที่จะปลูกเอาเป็นหัวเก็บหัวพันธุ์มาได้ไหม ไม่เอาไปทำพันธุ์ก็เก็บกินแต่เราอยากจะรู้ว่าให้มันได้หลายๆหัว
ตัดใบกินได้
ใบหอมแขกกินยังไงรู้ไหม เอาไปกินเลยค่ะ เด็ดไปเลยแล้วเหลือไว้แต่ยอดก็ได้นะ ยอดเอายอดแหลมๆเนี่ย เนี่ยไว้หนึ่งยอดแค่นี้ก็พอ อยากกินเอาไปเลย เอาไปเจียวไข่ เนาะเอาไปทำอะไรก็เอาไป เอาไปทำส้มผักก็ยังไหวนะคะ ถ้ามันเยอะเกินไปเนาะเนี่ย เด็ดออกไปอย่างนี้ เพราะว่าทุกคนยังสงสัยว่าปลูกหอมแขกกินยังไงตัดยังไง ถ้าเราตัดด้วนหมดนะยอดเขาจะออกช้า เราอย่าไปตัดด้วน เอาอย่างเงี้ย เอาอย่างเงี้ย แล้วก็เอายอดไว้นะคะโอ้อันนี้เป็นดอกแล้วเนี่ย
ไม่ยอดมัน
เนี่ย เห็นไหม ขนาดหอมแขกยังเป็นดอกนะ โอ้โห หลายดอกเลยเนี่ย ดูสิ ไม่ได้มาดู หอมแขก เอ๊ะ ใครชอบกินดอกหอม เห็นไหม เนี่ย ปลูกเยอะๆก็ได้กินดอกนะ หน้าหนาวเนี่ย
ผัด
เอ
ใส่ตับ
อ หอมแขกยังมีดอกเลย อ๋อ เมื่อกี้ก็ถ่ายคลิปมืดค่ำเนาะ ค่ำ ค่ำลงแล้วค่ะ ไปธุระมาหลายที่ อ่ะ มาดูข้างนอกหน่อย อันนี้คืออยากให้ดูแค่นั้นนะเนาะ มาดูข้างนอกตรงนี้หน่อย กระหล่ำอยู่ตรงนี้สองต้น มาดูซิอะไรแดงๆเนี่ย <laughs> ราชินีนะคะ อร่อยมาก ได้เวลาเก็บแล้ว เดี๋ยวจะมาเก็บ ป้ากิ๊กชอบเอาเก็บแล้วก็กินเลยค่ะ นั่งกินเป็นผลไม้เลย อร่อยมากเลย นี่แก่แล้วก็ร่วงลงมา เห็นไหม อันนี้แนะนำให้ปลูกเลยนะ อันนี้ก็ยังไม่แก่ดูสิเนี่ย เป็นพวงเป็นพวงเลย อันนี้กำลัง อันนี้ก็มี ยังไม่แก่ ดกนะคะ ต้นเล็กๆขนาดเนี้ย ปลูกสักสิบต้นนี้ก็สบายละ โลหนึ่งหลายตังค่ะ ปลูกกินได้เลย โอเคเนาะ ด้านนี้ดูนิดนึงโทรมแล้วเนี่ย อันนี้โทรมละ เพราะว่าป้ากิ๊กเก็บฝักแล้วนะคะ ถั่วลายเสือ ถั่วพุ่มลายเสือ แต่ว่า เนี่ยดูสิเนี่ย ดูฝักเขา ฝักเริ่มเทิมเลย เก็บไปเยอะแล้วค่ะ
แก่แล้วอันนี้
อ่า เนี่ย
ถ้ามันแห้งหน่อย
เก็บไปทำพันธุ์แล้วค่ะ มีถั่วธรรมดาปนอยู่มั่งนะ เอาออกไปเลยเนี่ย ถั่วธรรมดาปนอยู่เนี่ย ต้นสองต้น ไป โอเคค่ะ คลิปนี้มากับความมืดความค่ำเนาะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมค่ะ เพราะว่าเปิดการมองเห็นเนาะ เวลาป้ากิ๊กลงคลิป ก็จะได้มองเห็นคลิปป้ากิ๊ก ว่าลงไปแล้ว โอเคนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ